ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน สวดมนต์ข้ามปี ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทำความดีให้ตัวเอง เริ่มต้นดีชีวิตดีวันปีใหม่ ณ วัด Nongrangga ตำบลโคกกรวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เริ่มพิธีสวดมนต์ข้ามปี เวลา สิบแปดนาฬิกา วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์ สิบเก้า รูป และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธาน ทอดพระป่าสามัคคี ปูหินทรายบันไดขึ้นอุโบสถ กองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อร่วมบุญได้ที่ ดอกเตอร์พระครูวิสิฐสุตาลังการ เจ้าอาวาสวัดหนองรังกา โทร ศูนย์ หก สาม แปด เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หรือทำบุญผ่านธนาคารกรุงไทย สาขาตลาดเซวัน ชื่อบัญชี วัดหนองรังกา เลขที่บัญชี เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า สี่ สาม